ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกกันก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลยขอเสียงให้โบกี้และหมีเนยค่ะ เอาทุกคนพร้อมกันได้ไหมคะ เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกกันก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ เธออยากจะหลอกกันก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
โอ้โห อิงโบกี้ไลออน และน้องเนยมารวมตัวกันทั้งที ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แนะนำให้เดบิวต์เป็น Girl group น้องใหม่ไปเลย แล้วเปิดตัวในชื่อ cute ๆว่า อิงกี้บี
เจอเธอเมื่อไรในใจมันวิวเด็ดดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากเข้าเป็นแฟนด้วยคน หน้าตาของเธอก็หล่อพอใช้ แต่ว่าหัวใจได้ฉันเปลี่ยนล้น เธอเปรียบพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง แล้วก็ไม่กล้าจริงๆนะไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันปิ๊งอ้าวช่วย เช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฉันกลัวใครมา ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกต้องเพราะหัว ใจ ตั้งนานแล้วทำไมไม่มองดูฉันบ้างล่ะ ตรงนี้ สีมองเห็นไหมจ๊ะอุตส่าห์ทิ้งให้เธอเก็บทำไมไม่เก็บสักทีล่ะคะ
ไม่กล้าจริงๆ
ไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจ ฉันมันปิ๊ง ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตอนฉันรู้ง่ายกว่า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตอน ตกลงเธอ ใจ
ขอเสียงดังๆให้กับโบกี้และหมีเนยค่ะ
ขอเสียงให้กับคุณอิงนะคะ พวกเราอิงกี้บี
ใช่ เราลองแนะนำตัวแบบที่ Galaxy Air บอยดาวทำไหม อ่ะหนึ่งแบบหนึ่งสองสามพวกเราอิงกี้บีอย่างเงี้ยอ่ะน้องเนยโอเคไหม มาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเราอิงกี้บีค่ะ ได้อยู่นะ
ได้ไหม
ได้ไหมคะทุกคน ใช่ไหม น้องเนยสนใจฟอร์มวงไหมคะ สนใจไหมคะ น้องเนย เมื่อกี้ผ้าคือผ้าน้อง
ผ้าน้องเนยใหญ่มาก
เนยใหญ่มากจริงๆแล้วใหญ่มาก
อ้าวไม่ใหญ่เท่ากันแล้ว
อ้าวทำไมมันผูกล่ะมีใคร น้องเนยผูกผ้าไว้เหรอคะ
น้องโบป่ะ
จริงเนี่ยผ้าเราไม่เท่ากัน แหม อันนี้คือเช็ดหน้าเผื่อพี่ๆทุกคนได้เลยนะคะเนี่ย ไหนลองเช็ดหน้าพี่โบกี้หน่อยเช็ดหน้าพี่โบกี้ อ่ะก็วันนี้นะคะพวกเราอิงกี้บีนะคะก็ได้มาฟอร์มตัวกันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าพิเศษสุดๆ
พิเศษจริงอยู่ดีๆก็ต้องมาเต้นเนี่ย
น้องเนย
พิเศษมาก
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ ใช่ไหมคือไหนๆเราฟอร์มวงกันขนาดนี้อิงว่าเราต้องถ่ายรูปเก็บปกไว้ก่อนเพราะว่า นานๆทีแล้วเราต้องมีปกอัลบั้มถูกไหมเขาเรียกยังไม่ถึงอัลบั้มปกโปรไฟ
ปกแบบ cover โปรไฟล์ของวง
ล์ศิลปิน
ใช่
อ่ะแต่ว่า น้องเนยพร้อมไหมคะ เดี๋ยวสอนพี่ๆโพสท่าก่อนได้ไหม อ่ะลองสักท่าหนึ่ง
โอ้โห ค่ะ
น้องเนยชนะ
นี่เหรอ อย่างนี้เลยนะ โอเค งั้นเราเดี๋ยวทำท่านี้กัน แต่ว่าก่อนที่จะถ่าย เดี๋ยวเราเรียกมีพี่คนหนึ่งมาช่วยถ่ายดีไหม เอาไหม โอเค ขอเชิญคุณเตตะวันค่ะ แหม ขึ้นมาช่วยน้องถ่ายหน่อย
ถ่ายจากตรงนี้ได้ไหมหรือว่าต้องขึ้นไปถ่ายบนเวที
แล้วแต่พี่เลยแต่ว่า
โอเคขึ้นก็ได้
ขึ้นมาละกันเขาจะได้เห็นพี่ด้วย เพราะเขาเห็นไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ขอเสียงคุณเตตะวันอีกหนึ่งทีนะคะ
อันนี้ขึ้นมาในฐานะช่างกล้องครับฝากตัวด้วยครับ อันนี้วงกระเป๋าแบรนด์เนมครับไม่มีอะไรครับ ก็เจเจชอบแย่งเน็ตเลยต้องมีเน็ตส่วนตัว
พี่เตเอาไงมุมไหน
ขอชื่อวงก่อนจะได้รู้มุมภาพชื่อวงอะไรนะครับ
อิงกี้บี
อิงกี้บีดูน่ารักอ่ะอันนั้นขอภาพแบบ
Galaxy AI เขาตั้งให้เลยนะเนี่ย
อันนี้การซีเอตั้งให้ใช่ปะ
ใช่
ดีถ้าอิงตั้งเองไม่น่าได้แบบนี้ โอเค
แหมตัวเอง มาน้องเนยโพสท่าเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ทำตาม
ขยับตรงนี้นิดนึงครับขอให้อยู่ center นิดนึง
โอเคโอเคซ้ายไหมคะ
น้องเนยอยู่ center ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เป็น main visual ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เป็น main visual
เป็น visual เป็น visual
แล้วใครเป็น main dance นะ น้องเนย
น้องอิงค่ะ
โบกี้
โอเคเป็น
ขอถอยหลังสัก2 ก้าวได้ไหมครับ
ถอยหลังหรือเดินหน้านะ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังน้องเนยถอยหลังสองก้าว
โอเคแล้วขอชิดๆกันนิดนึงครับ
ชิดชิดโอเคชิดชิด
feel หน้าปกผู้สร้างผู้ชม
ท่าไหนดีคะน้องเนยทำท่านี้รอแล้วโอเค
โอเค ขอคิวๆนะครับคิวๆครับ1 2 3 1 2 3พี่จะทำให้น้องตายให้ได้เองเวลาทอน ดู
ไม่เป็นไรน้องไม่กลัวน้องมี best face
พี่ก็มีนี่ขอเลือกก่อน เอ้ยขออีกทีได้ไหมครับน้องเนยหลับตาครับ อิงชอบไหมขออีกที โอเค one two three one two three โอเคน่ารักมาก อุ้ยขอซูมได้ว่าน้องเนยมีเคสพิเศษเหรอ เฮ้ยน่ารักอ่ะ อิงไม่ต้องทำหน้าพี่ถ่ายเคส โอเค นี่แหละปกอัลบั้ม
อุ๊ยไหนเอาเป็นเคสอ้าว
ไม่อ่านให้เลือกให้เลือกเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าปกอัลบั้มเนี่ยทุกคนต้องรอดหมด
ได้ค่ะ อุ๊ยรอดจริง
ให้ approve อันนี้อิงโอเคไหม
อันนี้แบบไม่อันนี้แกล้งแล้ว
ดีใจนะคะที่ไม่เป็นศัตรูกับพี่เต
ไม่ได้เป็นศัตรูค่ะพากันเข้าวัดบ่อยๆแต่ว่า
วัดไม่ช่วยอะไรเลย
วัดไม่ช่วยอะไรเลย
เพลงใหม่ล่าสุดฝากด้วยนะครับใครแต่งได้แต่งเลยนะ
ดูหน้าอิงดิ แบบอันไหน face ของอิงกันนะ
อันนี้คือตั้งใจถ่ายให้น้องไหมอันเนี้ย
ให้น้องเนยช่วยเลือกให้พี่อิงได้ไหมครับ
น้องเนยช่วยเลือกหน่อย
ถ้าไม่มีอันไหนได้เลยให้น้องเนยใส่หน้าให้หน่อยครับ น้องเนยบอกว่ามี
ไม่
เดี๋ยวลงใน Spotify ขอลองลองรูปนี้แหละอ่ะน้องเนยเลือกอันไหนสองใช่ไหม
พี่เจ แล้วน้องเนยรอดทุกรูปเลย น้องเนยหน้าเป๊ะทุกรูปเลย
จริง น้องต้องเรียนแต่น้อง โบกี้ก็รอดอ่ะมีน้องคนเดียวอ่ะ
อ้าว
พี่ว่าหนีรอด
ก็น้องมัวแต่คุยกับพี่แต่เมื่อกี้น้องว่า มันมีวิวมอ
อ่า
เอ อก็ไม่รอดอยู่ดี
เอ้ยนี่
เฮ้ยนี่อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ย
อันนี้
เก่งเกินอ่ะกาแล็กซี่
อุ้ยนี้
ไม่อยากให้เก่งขนาดเนี้ยไม่อยากให้น้องรอดอ่ะ
แหมเดี๋ยวอิงเปิดมือถืออิงให้ดูเหมือนกันเมื่อกี้ถ่ายหลังเวทีพี่เตไม่รอสักรูป
โอเค
อันนี้
เอาเลยนะครับ บอกว่าอย่าแย่งเน็ตครับเจ
ขึ้นมาขำใช่ไหม
นี
เฮ้
่
ยรอดแล้ว
สวยเลย
อ่ะจะเอารูปนี้ให้ก็ได้โอเคไหมครับ
โอเคไหมคะน้องเนย
ทุกคนโอเคไหมครับ โอเคถ้าโอเคก็
โอเคโอเค
save ครับ
อ่ะ save
save
พี่เตเซลฟี่กับวงพวกเราหน่อยไหมแบบพี่เตจะเป็นคนแรกที่ได้เซลฟี่กับวงพวกเราเลย
เนี่ยแหละจะใช้ base save เพราะเวลาเราเจอวงอย่างเงี้ยเราตื่นเต้นนึกออกว่ามือเราจะแบบสั่นแล้วได้แค่ลูกเดียว
สั่น อ๋อ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้เกิน
สั่นเกินค่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กรรมจะตามสนองคน เอ้ยได้นะครับ
ได
งั้นอันนี้เป็นหน้าปก้แทนนะครับเมื่อกี้ขอลบนะครับเอาอันนี้เป็นหน้าปก
งั้นต้องเปลี่ยนชื่อวงมาสิถ้ามีเธอด้วยอ่ะ
ทุกคนเงียบแสดงว่าไม่มีการ
ไม่ควรแสดงไม่ควรทุกคนเงียบ
ไม่ควร คุณเอแคร์ไม่โอเคไหมครับโอเค เมื่อกี้คุณเอแคร์ชมทุกคนว่าแบบร้องเพอมาก
ขอบคุณค่ะ น้องเนยพี่เอแคร์ชมว่าร้องเพราะมากเมื่อกี้
โอ้โห น้องเนยลุกขึ้นมาเถอะครับอย่าว่าเขาขนาดนั้นเลย โอเค งั้นเมื่อกี้เป็นแบบ cute ๆแล้วขออีกเซตหนึ่งเป็นเมื่อกี้เป็น feel cute girl คราวนี้ขอแบบ ถ้าโตขึ้นหน่อยเป็นแบบ sexy lady ไหวไหมครับน้องเนย
โอ้ยอันนี้ต้องให้โบกี้สอนละ
น้องเนยพอเป็น sexy lady ไหวไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
ได้ใช่ไหมครับโอเคงั้นขออีกทีนะครับ
ไม่ถามน้องด้วยเหรอ
พี่รู้ว่าน้องทำได้ โอเค
อิงเดี๋ยวอันนี้ฉันหลับตาให้ก็ได้
โอเคโอเค
มันจะได้ไม่โดนเดี๋ยวฉัน
แกเมื่อกี้ฉันไม่ได้ตั้งใจ
โอเคเดี๋ยวฉันจะลองดูอันนี้ฉันให้
โอเคอ่ะ ได้ค่ะ
เอ้ยพี่ขอถ่ายตัวเองก่อนตรงนี้แสงสวย
พี่เตคะทางนี้ค่ะ โอ้ตายละ
อ่ะท่าอะไรคะน้องเนย
อ่ะอันนี้เดี๋ยวฉันจะหลับตาให้คุณนะคะ
ได้อันนี้ท่าเซ็กซี่
โอ้โห
อ๋อขาจะหล่นขอบคุณที่เตือนนะครับคุณ
ว้า
เกือบแล้ว
ว
เกือบมีโศกนาฏกรรม โอเค
อ่ะน้องเนยท่านี้โอ้โห
อุ๊ยประเด็นคราวนี้ขอ Ultra Wide เพราะ Ultra Wide เขาอัปเกรดใหม่เป็น50ล้านพิกเซล ขายาวขายาวอันนี้ขายาว ขอ pose ที่ขาดูสวยครับ น้องเนยสวยแล้วน้องต้องขยับพี่หมายถึงอิง โบกี้อยู่ดีแล้วครับ ทุกคนไม่ต้องขยับครับ โอเค
ฉันเป็นตัวโดนวันนี้เนี่ยนะ
one two three โอเคครับ ดีครับอุ้ยดีดีดีหนึ่งสองสาม ดีครับ ดีครับอุ้ยสวยตรงนี้สวย
อิงได้อีก
นี่ขนาดโบกี้พยายามให้เรานะ
อิงได้อีกนิดนึง
โอเค มา
เอ๊แบบ พี่เต
เฮ้ยแป๊บนึงสิ
๋
อันเมื่อกี้น่าจะเป็นโบนะ
ให้น้องเนยเลือกก่อน น้องเนยโอเคทุกรูปไหมครับ ที่จะได้เป็นคนอื่นเลย
ก็บอกแล้วน้องเนยรอดทุกรูปเลยเนี่ย
น้องเนยหน้าเป๊ะคนเดียวเลยนะ
จริง
จะบอกว่ากล้อง Ultra Wide ตัวใหม่ดีมากนะครับ อัปเกรดเซนเซอร์เป็น 50 ล้านพิกเซล ใครที่เป็นสายถ่าย landscape รู้รู้รู้ โอเค เพราะฉะนั้นเราได้รูปที่จะเป็นcover ของวง Inky B เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปจัดการแบบ process เบื้องหลังก่อน งั้นเดี๋ยวขอฝากเวทีให้กับทั้ง 3 คนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงให้คุณเตตะวันค่ะ เย้ ทีนี้ขอบคุณน้องหมีเนยแล้วก็โบกี้มากๆนะคะที่ร้องเพลงด้วยกันเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวขอเสียงดังๆให้กับน้องหมีเนยแล้วก็โบกี้อีกครั้งค่ะ น้องหมีเนยพี่อิงฝาก ไปด้วยนะ
อ้าว
น้องงงเลย พาน้องไปด้วย
ไปไหน จะรอดไหมเนี่ย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆนะคะ อิงก็เลยสอบถามผู้ช่วยอิงมานะคะว่า อิงอยากทำอะไรที่พิเศษกว่าการที่ทำโชว์เมดเล่เมื่อกี้มากๆนะคะ จะทำอะไรดีนะคะ ผู้ช่วยอิงนะคะ แนะนำมาว่าให้อิงเนี่ยร้องเพลงสักเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงพิเศษที่ไม่ใช่เพลงตัวเองนะคะ กับศิลปินคนโปรดของอิงอีกคนหนึ่งนะคะ จะเป็นเพลงอะไร มารอฟังไปด้วยกันค่ะ